สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์พิสิษฐ์พยากรณ์ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ท่านที่มีลัคนาเกิดในราศีกุมภ์ เป็นการพยากรณ์ดาวจรประจำเดือนตุลาคม 2565 ชาวลัคนาราศีกุมภ์ในเดือนนี้นะครับ ดาวบาปเคราะห์ทำมุมสัมพันธ์กับลัคนาท่าน แต่เป็นลักษณะของ ทำมุมที่ดีนะครับ แล้วดาวก็ได้ตำแหน่งที่ดีด้วย ดังนั้นเดือนนี้ท่านอาจจะมีงาน เพิ่มขึ้น งานมากขึ้น งานใหม่ๆที่ยังไม่เคยทำงานนอกหน้าที่หรืองานมีการเปลี่ยนแปลงหน้าที่ใหม่ รวมทั้งอาจจะมีเพื่อนร่วมงานใหม่ บริวารใหม่ ลูกน้องใหม่ๆนะครับ ท่านสามารถ เข้า กับ ลูกน้องใหม่ เพื่อนร่วมงานใหม่ได้ดีนะครับ และท่านก็มีความเขาเรียกว่า รักพวกรักพ้องนะอารมณ์มันไปอย่างนั้นเลยนะครับ มีทั้งการทำงาน มีทั้งก่อ สวนเสเฮฮา มี meeting กัน อะไรนะครับ ก็ทำให้งานเนี่ย มันราบรื่นและลื่นไหลไปได้นะครับ สำหรับ เขาเรียกว่าผู้ทรงอิทธิพลต่อชีวิตท่านต่อการงานท่านเนี่ย ก็ยังให้การสนับสนุน เป็น เขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับ backup ให้กับท่านอยู่นะครับ ในเดือนนี้ก็เรียกว่าทางด้านการงานและการวางตัวของท่านเนี่ยไม่น่ามีปัญหาอะไรในเดือนนี้ทำงาน ออกนอกสถานที่บ้างออกไป ภาคสนามบ้าง อันนี้ก็จะยิ่งดีนะครับ ได้มรรคได้ผล ขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ทางด้านการเงินสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ในเดือนนี้ ก็ยังคงอยู่ใน สภาพที่เรียกว่ามีหมุนใช้ได้เป็นอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็เรียกว่า คนที่มีรายได้สม่ำเสมอ ก็ยังคงมีสม่ำเสมอต่อไป คนที่ มีรายได้ ขาดมือบ้างเนี่ยมันก็มีทางหมุนเข้ามานะครับ และมันมีดาวพฤหัสเนี่ยไปสัมพันธ์ในระหว่างอาทิตย์เนี่ยท่านอาจจะมีเงินเพิ่มในการ ปรับตำแหน่ง อะไรก็แล้วแต่หรือบางคนเนี่ยอาจจะได้เป็นจากค่านายหน้าค่าคอมมิชชั่นพิเศษเข้ามาได้นะครับ ก็การเงินท่านอยู่ในเกณฑ์ของการขยายตัว แต่เป็น ค่อยเป็นค่อยไปตามลักษณะของดาวศุภเคราะห์นะครับ มาดูทางด้านความรัก ทางด้านความรักเดือนนี้แหมทั้งดาวที่อยู่ในภพปัตตนิเนี่ยนะครับ ลงไปอยู่ในภพมรณะ รวมตัวกันกับดาวพระพุธด้วยดังนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องการสื่อสารนะครับ บางครั้งเนี่ยอาจจะพูดจาแรงไป กระแทกกระทั้นไปที่ความรู้สึกนะครับ ก็ทำให้ความ สัมพันธ์ของคู่เนี่ยมันอาจจะมีการแง่งอนกันขึ้นมาได้นะครับ รวมถึงการ ไม่ค่อยไว้วางใจกันเพราะดาวมันไปอยู่ในภพมรณะมันแปลว่าสัมพันธ์ห่างๆอาจจะอยู่แบบหวาดระแวงไม่เชื่อใจกันอาจสิ่งเหล่านี้มันก็ทำให้ ไม่มีความสุขในช่วงนี้นะครับเพราะดาวพระศุกร์ก็ยังจรเข้าไปอยู่ในภพมรณะอีกเรียกว่า มุมของความรักเดือนนี้ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นักนะครับ สำหรับ คนที่อยู่ห่างไกลกันเนี่ยอาจจะมีการเดินทาง ไกลเพื่อที่จะไปดูแลกันนะครับก็ อาจจะเป็นจากเหตุผลข้อเมื่อกี้นะครับเพราะว่าดาวมันไปอยู่ในภพที่เป็นทุกสถานภพเนี่ยมันเกิดความหวาดระแวงมันจึงจะต้องมีการไป ตรวจตาดูแลซึ่งกันและกันบ้างนะครับก็ เป็นเรื่องของอิทธิพลของดวงดาวในเดือนนี้นะครับ ครับสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันอย่างต่อเนื่องและกลับมาพบกันในเดือนหน้านะครับสวัสดีครับ